สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ Life in U.S.A. by เฮียเบิ้ม Las Vegas ผัดไก่ใส่ผัก พริก กระเทียม ขิง แครอท หอมหัวใหญ่ เนื้อไก่หมัก broccoli และกะหล่ำ เปิดไฟตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืช เมื่อน้ำมันพืชร้อนแล้วนะครับ ผมผัด ขิงก่อนนะครับ ตามด้วยกระเทียม เนื้อไก่หมัก นี่เป็นเนื้ออกไก่นะครับ ผัดให้เนื้อไก่สุก ใส่พริกลงไปนะครับ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ แครอท แล้วใส่ broccoli นะครับ แล้วก็กระหล่ำดอก เนี่ยผมเอาไปลวกแล้วนะครับ ใส่พริกฮาลาเปโญนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ ก็มีน้ำปลาน้ำตาลซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม พริกไทย เวลาใส่ซอสแล้วนะครับ ก็เติมน้ำไปนิดหน่อยนะครับ จะน้ำเปล่าหรือน้ำสต๊อกนะครับ chicken stock beef stock อะไรก็ได้นะครับ ให้มันคลุกคลิกนิดหน่อยนะครับ ซอสจะได้ไม่ไหม้นะครับ ผมจะใส่แป้งนะครับ อันนี้เป็นแป้ง ฮ่องกงนะครับ แป้งมัน ตามภัตตาคารตามร้านเขาใช้แบบนี้นะครับ ใส่แป้งแล้วนะครับ ต้องรีบคลุก ให้เร็วนะครับ ไม่งั้นมันจับเป็นก้อนนะครับ แล้วปิดไฟได้เลย ดูนะครับเราใส่แป้งไปนะครับ มันจะเคลือบนะครับ ดูสีสันสวยน่ากิน ผัดผักใส่เนื้อนะครับ เนื้อที่จะเอามาผัดผักแบบนี้นะครับ ต้องหมักนะครับมันถึงจะอร่อย อร่อยมาก หอมกลิ่นขิง ผัก กะหล่ำดอก และ broccoli นะครับ ก็กรอบ เพราะว่าเราลวก แล้วนะครับ ใส่ไปแค่คลุกๆก็เป็นอันใช้ได้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ See you next time. Bye bye.